เดี๋ยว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 มึงให้ให้พี่เพิ่นทายก่อนนะครับเดี๋ยวเราเราจะให้ทีหนึ่งนะครับเนาะ
ผิดหน่อย ถูกหลายนี่ ถ้าตามทุกงวดนี่บ่ขาดทุนครับบ่ขาดทุน
โอเคค่ะเอาละครับผม ครับเฝ้าจดเฝ้าแคปเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสวัสดีท่านผู้ชมเด้อนะครับมื้อนี้นะครับก็เป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบ นะครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมื้อนี้แอดกสิภาพีพระน้องนะครับมาตามตัวเลขของอเนี้ยนะครับคนบุรีรัมย์ นะครับเจ้าของฉายานะครับสิบงวดติดแล้วนะครับสำหรับอเนียเด้อนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับได้ตามอเนียอยู่นะครับก็สิฮู้ดีนะครับว่าตัวเลขของอเนีย เพิ่นก็เข้ามาตลอดนะครับบ่ทันพลาดจักเทื่อนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแนวทางของอเนียจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับก็อยากให้พี่น้องนะครับทั้ง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับท่านผู้ชม ที่รับชมคลิปนี้นะครับก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเพราะว่าทางช่องกับอเนียนะครับก็บ่สามารถสิฮู้ได้เด้อพี่น้องนะครับว่าตัวเลขนะครับงวดนี้สิเข้าหรือว่าสิหลุดนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับชมแล้วนะครับชอบแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับในช่องของบ่าวยาคนเดิมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะครับเพียงไม่ข้ามโฆษณานะครับก็เป็นหนึ่งกำลังใจแล้วนะครับผมไปพี่น้องนะครับแอดกสิภาพีว่าน้องนะครับไปเบิ่งนะครับตัวเลขของอเนียพร้อมๆกันนะครับผม
ครับเด้อรอเบิ่งนำกัน อันเนี้ยเราเฮ็ดอันนี้อยู่
โอเคค่ะ อาจารย์กำลังเดินทางมา
อย่าอย่าพูดอย่างนี้อย่าอย่ามันหนี
อืม เดี๋ยวให้เราเอฟ ของเราเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ค่ะ
วิ่งรูดฟันเก้านะเดี๋ยวครับเบื้องเราที่ให้ตัวใดก็
ใส่
รอติดตามกันนะครับสำหรับ อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์นะครับผม
คือหล่อแท้อาจารย์เพิ่นว่า คุณลำดวน
ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมรอกันนะครับ
คุณพี่จะเนาะคนโสดเนาะครับอาจารย์เนี่ยเนี่ย
อาจารย์เรียนหน่อยเป็นพิเศษ
อ้าวโสดบ่
คนโสดละบ้านหาหลังหกหลังก็ไปนอนอยู่ไสอยู่ผู้เดียวไง
เอ้าบ้านคือหลายหลังแท้
ครับแล้ว
บ่หาคนมาอยู่เป็นหมู่เว้ย
บาทนี้ เอาแนวทางนะครับ
<laughs> เดี๋ยวนะครับเด้อ
เอาพี่น้อง อาจารย์เนี่ยครับบอกเอฟ
ครับ
ซี ทุกท่านที่ว่าเป็นอย่างที่ท่านได้ปล่อยตัวเลขเมื่อเช้านี้ว่าติดยากภารกิจแนวใดครับ
ภารกิจช่วยงานศพหลวง พ่อหลวงมรณภาพ เป็นเป็นเจ้าภาพให้เพิ่น
อืม
ครับ
อืม
รับเป็นเจ้าภาพให้เพิ่นเออเป็นเจ้าภาพใหญ่ให้เพิ่น
เจ้าภาพใหญ่เลยบ่ครับ โอ้
ครับ
ครับ
เผาศพแล้วเพิ่นหัวแต่สีสวดอีหยังแล้วว่าหันอาจารย์เนี่ยก็ย่างมาเลยเนาะครับก็ฟ้าวมาเลย ตามสัญญาเพิ่นบ่ตัวดอกครับ ถ้าเพิ่นบ่ติดภารกิจอีหยังเพิ่นก็ มาจังทุเที่ยวกับปุ๊บปั๊บโลดแล้วเนาะ
ตกลงได้เลขอะไรคะอ่ะนะครับ ผมรอติดตามนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อครับเด้อให้
นะครับเตรียมสมุดดินสอ
ให้ ให้อาจารย์เราเขียนอันนี้
ปากกา
จักหน่อยอยู่นะครับเขียนตัวเลขอยู่เดี๋ยวนะครับนะครับรอแป๊บนึงนะครับ
ครับเตรียมจดเตรียมแคปกัน ในงวดนี้ครับ อาจารย์เนี่ย มี แนวทางที่จะให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ตัวดีตัวเด็ดเน้นหนักไปตัวใดครับในงวดนี้ครับ ผมมั่นใจเพียงใดครับ
ก็ผมก็ว่าให้ให้ ห้า
ให้ให้แบบเก่า
ให้เป็นเก้าแล้วครับ
ให้ตัวเด่นคือ
ห้าหก
มีตัวเด่นตัววิ่ง
เก่าบ่ครับ
คือเก้าครับวิ่งก็วิ่งเก้าก็สี่นี่แหละครับก็จะ
แล้วก็จับคู่คือเก่า
โอ้ให้ตัวเก่าคือเก่าเนาะ
ว่า
ในงวดนี้นะครับอ่ะนะครับ ผมเราก็จะ
คือสิมีไอ้แท้อาจารย์มื้อนี้
ให้ทุกท่าน ร่วมเมยครับร่วมเมยครับผมเอานะครับเห็นใจอาจารย์เนี่ยนะครับเนาะนะครับแล้วก็เมยแล้วก็ บอกยังบ่ออกนะครับ ผมนะครับก็ ออกจากไม้งานศพนะครับ ครับ
เอาเด้อครับเด้อบัดนี้เอาเดี๋ยวให้เบิ่งเลยเนาะครับเนาะ
ครับจดจดเลยนะครับผม
ถือ
อ่า
อ่านะครับผมอ่านี่
แผ่นของอาจารย์เลยจ้าสันอ่านี่ครับ
คุณคาซิแมนนะว่าพี่น้องคุณคาซิวา
อ่าส่วนตัวเด่นเพิ่นวางมานะครับมีหามีซีมีเก้าอ่าตัววิ่งนี่มีซีกับเก้านะครับบ่แม่นซีเก้าเด้อซีกับเก้าเด้อครับเด้อ เราเขียนติดกันจักหน่อยนึงส่วนจับคู่ให้นะครับก็มีห้าหก ห้าแปด สี่เก้าสี่หนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่งนะครับ
เย็นโอ้เย็นมากขอบคุณ
มีหกหางคือเก้านะครับส่วนสามตัวอาจารย์เนี่ยวางมาให้มีหนึ่งเก้าหกกับ
ขอบคุณมากครับที่พัดลมให้
ห้าสี่เก้านะครับ นะครับเด้อสามตัวบนเพิ่นว่าสั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็
พี่น้องขอบคุณมืด
บนล่างคือเก่านะครับเด้อ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ไปไหนเนาะเขาจะ
กล้องมันปรับ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่ชัด
บ่ค่อยได้
สว่าง
ไม่ชัดทำไม
ครับผม
มายืนฝั่งนี้สว่าง
จะหมุนไปทางไหนดี
เออ
นี่นี่อยู่ตรงนี้สว่าง
อยู่ทางนี้ใช่ไหม
ครับมุมนี้
ตรงนี้
บ่ชัดบ่ครับ
ชัดอยู่ครับผม
ครับพี่น้อง
ของบริษัทคือชัดเถอะครับ
เพิ่นเพิ่นว่ายังเพิ่นยัง
ฮะ
นี่นี่มุมนี้สว่าง
ว่าบ่ชัดอยู่เด้
อ๋อนะครับผมเดี๋ยวหามุมนะ
นี่เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดสิ
ครับหามุมใหม่
พยายามซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ
โอ้ติดทางไหน
เป็นไงกันแล้ว
เอานะครับ ชัดปะครับ
นี่แหละครับชัดปะเนาะบัดนี้พี่น้อง โฟกัสตรงๆเลยครับตรงที่สุดแล้วเพราะว่ามัน มันคือถ่ายพร้อมกันกล้องหลายตัวนะครับเอ่อที่เอา
เอาไปใส่อีก
และว่าใกล้ตรง
มุมตรงๆเลยก็บ่ได้นะครับเพราะว่าหลาย
ห้อย
อ่าครับพี่น้องครับผมนะครับ
ช่องนะครับ หลายช่องถ่ายทำพร้อมกัน
เอาพี่น้องที่หนึ่งเอาตรงๆเลย
เดี๋ยว
แต่ว่าถ้าเอาตรงๆกันนี่นี่แหละครับมีกระดาษแผ่นนี้ตัวเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวมัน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  หลายกล่องนะครับผมครับ
อืม
เด้อตัวเลขนี่แต่ว่าเป็นลายมือของแอดมินเนาะครับเขียนนั่นนี่
อาจสิเบอร์ชัดเดี๋ยว พอได้อยู่ครับผมพอได้
อ่า
ชัด
ตามทุกงวดนี่บ่ขาดทุนครับบ่ขาดทุน
โอเคค่ะมันเอานะครับผม นะครับเฝ้าจดเฝ้าแคปเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ เพราะว่าตัวนี้ นะครับ ได้มุมได้โอ้หนอ
ชัดอยู่บ่ครับบัดนี้ชัดแล้วเนาะครับเนาะ
ชัดเจนชัดเจน เขาตรง
เอานะครับ เดี๋ยวมาฟังจากปากกับอาจารย์เนี่ยนะครับในงวดนี้นะครับ ผม
เออ
นะครับ เด่นนะครับ อาจารย์ให้เด่นห้าสี่เก้ามาครับ
ครับครับ
สามตัวนะครับเนาะให้เด่นห้าสี่เก้า แล้วก็วิ่งสี่กับเก้ามาครับ
ครับ
สองตัวจับคู่นะครับ มีห้าหก ห้าแปด สี่เก้าสี่หนึ่ง หกเก้า เก้าหนึ่ง นะครับ ผมส่วนสองตัวของอาจารย์นะครับจะมาหกตัวนะครับเนาะ ครับหกตัวกลับด้วยนะครับ ผม สำหรับสามตัวของอาจารย์นะครับเนาะให้มา หนึ่งเก้าหกกับห้าสี่เก้าอันที่ขีดนี่คืออย่างครับอาจารย์ครับ
เอาไอ้ที่ขีดมันนั่น
ขีดเส้นใต้ไหม
ขีดเส้นใต้ไว้สิดอกเก้า
เดี๋ยวเซ็นเซอร์กัน
สี่เก้านะครับสี่เก้านะครับ
กันคนแคป กันคนแคป
สี่เก้า
หกเก้า
หกเก้า
เก้าหนึ่ง
ยัง
เก้าหนึ่งโอ้วันนี้ให้ เน้นให้สามตัวนะครับ
กัน
วิ่ง
โอ้
สี่กับเก้าครับจะลืมนะครับเด้อพี่น้องครับ
เอ้า
เลขเด่น
บ่าวอีสานคนเมืองไหนตึง
เลขเด่นเลขวางของอาจารย์เนี่ยนะครับเนาะเลขเด่นของอาจารย์เนี่ยเราวางให้มาของแท้เนาะอันนี้คือเป็นของอาจารย์เนี่ยนะครับเด้อที่เพิ่นเขียนให้
เฮ้ อาจารย์เนี่ยเขียนอันนี้แอดมิน
อันนี้เขาก็มาเขียนเองนะครับเนาะเพราะว่า
แอดมินเขียนนะครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะครับผม
ตัวเด่นตัวตัวเด่นนะตัวเด่นนี่หมายถึงว่า
ตัวเด่น
อ่าเพิ่นที่เอาไปจับคู่อีกเทื่อนึงนะครับ ตัวเด่นก็คือมีหามีสี่มีเก้านะครับ จับคู่แล้วอาจารย์เนี่ยจับคู่ให้ได้ห้าหก ห้าแปดสี่เก้าสี่หนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่งนะครับแล้วก็ได้สอบถามอาจารย์เนี่ยว่ามักตัวใดที่สุดอาจารย์เนี่ยบอกว่าเก้าหนึ่งนะครับเด้อเรามักเก้าหนึ่งหลายที่สุดนะครับอ่าเป็นความมักของเพิ่นเนาะของอาจารย์เนาะส่วนสามตัวที่เพิ่นจับให้ในงวดนี้นะครับเพิ่นก็วางมาหนึ่งเก้าหกกับห้าสี่เก้าเด้อครับเด้อ เบอร์โทรพี่เนี้ยโอ้ยเบอร์โทรไปใส่ล่ะ
ตัวในกระดาษไง
บอกบอกเบอร์โทรเพิ่นไม่เนี่ยอาจารย์เพราะว่ากระดาษแผ่นนั้นเดี๋ยว เพิ่นว่ามันบ่ค่อยชัด
ไอ้พ่อเอาไป
เบอร์โทรเบอร์เบอร์โทรเบอร์หยังครับ
มันก็มือแต่ว่าไอ้พ่อของเขาเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
เจ็ดสามสามสอง
เจ็ดสามสามสอง
ครับครับ
ครับผมนั่นก็คือแนวทางนะครับของออเนี่ยนะครับผม ในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกสี่นะครับแนวทางเพิ่นก็ตามนั้นเด้อนะครับตัวเลขเพิ่นปล่อยมาทุกงวดนะครับกับบ่หลายนะครับมีเพียงแค่หกหางนะครับก็ให้พี่น้องนะครับไปวิเคราะห์เอานะครับว่าพี่น้องมักตัวใดนะครับแต่เพิ่นก็ว่าให้เอาทั้งหมดนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าตามแต่เพิ่นนะครับตัวเลขก็บ่หลายนะครับถ้าถ้าหากว่าพี่น้องนะครับเอาตัวเลขเพิ่นนะครับตัวเลขก็บ่หลายเด้อนะครับของออเนี่ยนะครับก็เขาต่อเนื่องมาตลอดนะครับก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับก็ให้พี่น้องนะครับโชคหมานกันสุผู้สุคนนะครับตอนนี้แอดกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับก็ สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ให้พี่น้องโชคดีนะครับโชคหมานมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับสำหรับ แนวทางของออเนี่ยก็ให้เป็นรางวัลใหญ่นะครับหรือว่ารางวัลเลขท้ายสองโตสามโตก็ดีนะครับก็ขอให้เป็นรางวัล โชคหมานนะครับสุภูสุคนนะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง